เฮาก็อีฟังหูบางคำเนาะ
จะได้อยู่พี่
แต่ว่า
เพื่อนใหญ่ก็มา
อันที่มันบ่ซ้อมมาเชื่องเสมอเสมอไอ้โป
พี่น้องเอ้ยบนแม่เฒ่าอาศัยอยู่แม่เฒ่า โอ้แม่เฒ่าเบิ่งมีหยังแม่เฒ่า
นี่มันกินนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ภารกิจมื้อนี้เฮาสิไปตามหาแม่เฒ่าลาย เนาะมีคนแจ้งมา แจ้งมาว่า มีแม่เฒ่าคนหนึ่งที่อยู่แบบลำพังเนาะ ทุกข์ยากสู้ชีวิตเนาะพี่น้อง แล้วเฮาสิไปตามหาเนาะ เฮาสิไปตามหาสิไปซอกเบิ่งว่าสิเห็นแม่เฒ่าบ่เนาะ ถือว่ามื้อนี้เฮาสิไปซอกเบิ่ง ได้ยินคนบอกมาว่าเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะสู้ชีวิต ลูกหลานหนีปะหมดเนาะพี่น้องเป็นเอาได้เฮาไปหาไปฮับไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปหาแม่เฒ่านำกันเนาะ อ่ะเฮาไปหาแม่เฒ่ากันเลย ฮะเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ถือว่าเฮามาฮอดเฮือน แม่เฒ่าเนาะ ถือว่าแม่เฒ่าลายเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ เฮาสิลองขึ้นเมือเบิ่งเนาะพี่น้องถือว่าเฮือนอยู่ทางล่างเฮานี่แหละตัวนี้เนาะพี่น้อง เฮาสิขึ้นเมือเบิ่งว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่ ฮะเนาะพี่น้อง ถือว่าเฮาก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วเนาะ ถือว่าชื่อแม่เฒ่าลายเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่กล้าขึ้นเมือเทื่อเนาะพี่น้อง ถือว่าให้ แม่เพิ่นฮ้องเบิ่งซอกเบิ่งว่าอยู่เฮือนบ่เนาะ
มันซอก
คือสิบ่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่า ให้แม่เพิ่นไปซอกเบิ่งเนาะว่าเพิ่นไปลิ้นทางใดเนาะ พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็เห็นแต่เฮือนเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่
ถ้าอย่าลายที่ปึ๊บอย่าลาย
เพิ่นบ่อยู่
ช่วย
ถือว่ารอบสองเฮาจึงมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ช่วยปึ๊บอย่าลายที่เนิงที่ปึ๊บ
เอาถือว่ารอบทำอิฐที่ว่าเฮาพอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิกลับไปแล้วก็ ประมาณตอนแลง 4-5 โมงเฮาจะมาอีกเนาะ แม่เฒ่าลายลุกสวนมาแล้วก็เฮาจะมาหาแม่เฒ่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าตะชวน
มาแล้วเนาะพี่น้องพอดีเฮาจะกลับพอดีมาแล้วเนาะพี่น้อง
บ้องฮ้อนฮ้อนเอาเสื้อไปมันคัน
โอ้พี่น้องแม่เฒ่ามาแล้วเนาะพี่น้อง พอดีแม่เฒ่ามาแล้ว
ได้
โม่ใช่รู้ป่ะ
สบายดีแม่เฒ่า <laughs> สบายดี
ไปซี่เขา
โอ้ไปซี่ข้าว โอ้ลูกหลานคือบ่ไปซี่ซะนะแม่ โอ้
หนักไปเลย
เพิ่นก็ฮู้ภาษาลาวอยู่ติ
ฮู้นวกแหม่
โอ้
ฮู้เลยฮู้เลยมันฮู้นวก
เออก็ถือว่า ซั่นอีแม่ก็คิดว่าอยู่นำเฮาแล้วเฮาสิถามแม่เฒ่าแล้วว่าให้แม่ตอบแทนก็ได้เพราะว่าให้แม่นุ่งเสื้อก่อนก็ได้ให้แม่นุ่งเสื้อ
ยะ
การเยอะ
ยะหมดครัวบาเต้ หมดแต่บาเต้หมดแต่บาเต้ ตอนก็กิน
เอา สุดท้ายฮู้แม่เฒ่าไปซื้อข้าวมาเนาะพี่น้องคิดว่าแม่เฒ่าไปสวนบ่แม่นเนาะแม่เฒ่าไปซื้อข้าวมา
เขาไปชวนเขาไปเอื้อนเป็นบ่อยู่
โอ้ เนาะพี่น้อง เธอแม่เฒ่าได้ย่างไปซื้อข้าว ซีข้าวเนาะ
เออซี่เขา
บ่ซีแหละไปซื้อ
ไปซื้อโอ
ไปซื้อเออไปซื้อเขากินผมมีเขากิน
้ เอาพี่น้อง
ไม่ซื้อตังหมูไปตังหมู เอ็น
<laughs> เธอแม่เฒ่าไปยังมาเมื่อกี้
ไม่ยิ่งลูกเอ้ยผู้หนัว
มึงซึ่ง มันจะอันหัวนั่นแหละ
โอ
อี
้
คือไม้ใบยาโมรถคือไม้ใบยาโม
มา
คือไม้ใบยาโม
โอ้ยใจหลงก็
โอ
นี่เราคำลาวไปซื้อเขานี่
้ ซื้อข้าวเนาะพี่น้อง
เท่าชมเท่าเท่า
แม่เฒ่าไปซื้อข้าวมาเนาะ
ซื้อเขา
ห้าบัน
แม่เฒ่าซื้อข้าวเท่าไดนี่
แวด
ท่านเบอร์
ห้าบัน
เท่าไดนี่
นี่
เท่าได
50,000
50,000
50 บัน
5,000 50,000 ซื้อ 50,000
โอ้พี่น้องแม่เฒ่าไปซื้อ50,000
นั่ง
อยู่ลูกเขาไม่เคยอยู่เลยอยู่ผู้เดียว
โอ้ยบ่ลงมือที่
โอ้แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
จะได้ครัวเปลี่ยนแล้ว
เราเมื่อเราจะเราเมื่อเราคำลาวเราคำลาว
หลานก็มี3 คนก็ไป
มา
เราคำลาว
เฮ็ดเวียกเนาะ
แม่เฒ่ากินข้าวแล้ว
ก็ไม่ไปมา
แม่เฒ่ากินข้าวแล้ว
ไปมาแล้วก็มา
มา
โอ
ไม่มา
้
เนี่ย
แล้วมาฮู้ความลาวฮู้นวกแน่
ลูกก็กินแล้วลูกก็กินแล้ว แม่เฒ่าเนาะขออนุญาตแม่เฒ่าซื้อยัง
เท่าไหร่
ซื้อ
มาอันชื่อป่ะอย่าลายเท่าไร
อะไร
แม่เฒ่าซื้อลายแม่เฒ่าลายเนาะอายุจักปีแล้วแม่เฒ่า
คนพิมพ์คนนั่งดังกุ้งกี้
มาคน
อายุจักปีแล้ว
ท่านบอกปี
มา
จักปีจักปี
70 80เนี่ย
เป็น87
87โอ
87 ปี
้ ลูกแม่เฒ่ามีจักคน
จีอาโว
ถามลูกมีจักคน
ลูกแม่เฒ่ามีจักคน
มา
ก้อนบอันมาคน
ก้อนว่า ครบคน
6คน เรา
หกคน
บ้าเบอร์
เดี๋ยวนี้ไปไสเมิดลูกหั่น
กำนันทำงาน
ก็ไม้หน่อยยอมม
ลูกไปไสเมิดเหรอ
เราคำลาวอ่ะปะน้องคำลาว
ทั่วลูกบ่อยู่นำแล้วเนาะ
มาอยู่ได้คนหนึ่งอีชุกคนหนึ่ง
จนนี่ฮานที่โทนฮานหอม้ฮาน
โอ
ยังได้สอง
ล่องชุก
ตายหมดเนาะ
คน ลูก
ชุกที่เกร
ยังได้สองคน
ยังแต่สองคนเนาะ
บรูบริยตี
เขา
โอ้เนาะพี่น้อง
เกรฮาน
เราคำลาวคือปะน้องคำอี
เนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่น
เราคำแล้วก็ไม่ต้อง
แหน่มันไกล
เว้าภาษาลาวบ่อยากได้เนาะพี่น้องที่ว่าเฮา
พวก
ก็อีฟังหูบางคำเนาะ
ทุก จะตายอยู่พี่
ที่ว่า
เพื่อนใหญ่
จ้า
หลายปีแหละ
แม่เนาะ
ทุกนับแท้
ทุกย้อนลูกมันเขาเอาเฮือนใหญ่หมดอันนี้มันเฮือนครัวมันเขาหลักมันลูกมันหลักมัน
โอ
ลูก
เขา
้
มันไปลักงัวลักควายเพิ่นนี่เพิ่นเอาเงินใหญ่ในเฮือนครัว
เอา ลักวัวลักควายตะกี้เนี่ยบ่มียามากินน่ะ ลักมาตะกี้ตะก่อน
โอ
ยังที่ลูกเขาจะว่ายังที่ลูกผู้หญิงคนนึงอยู่นำมันเอาพัวลูก
้
พ่อก็บ่ดีมันลูกก็
มี ลูก 3 คน
ว่ามาพัก
บ่ดี
เป็นผู้ชายทั้ง 3 คน
มาลัดมาโจ้มานายก็ชกช่วยแม่เท่าก็เห็นนี่อันจะตาย
เอ อ
ตายก็มาตาย
เนาะพี่น้องที่ว่าแม่เฒ่าว่ามีลูก6คนเนาะพี่น้องทำอิฐก็มีเฮือนใหญ่อยู่แต่ว่า
เพื่อนเพื่อนใหญ่เพื่อนลุงคืน
ลูกเต้าไม่ยังก็ ขายเฮือนขายควายเนาะพี่น้อง ถือว่าปะแต่เฮือนน้อยเฮือนครัวนี่ปะไว้ให้แม่เฒ่าเนาะพี่น้อง ถือว่าเดี๋ยวนี้แม่เฒ่าก็ถือว่าอยู่คนเดียว มียังมีลูกสาวคนหนึงที่อยู่นำ
ลูกสาว
อ๋อยังมีลูกสาวคนหนึงเนาะแต่ว่า
ลูกสาวก็มีหลานสามคน
ลูกสาวก็มีหลานสามคนผู้ชายคนหนึงไปเฮ็ดเวียก
เรื่องเฮือน
หน้ามันยังบ่มีบ่หน้า
บ่มีหยัง
ยังบ่มีหยัง
มีแต่ซ้ำนี่แหละคิดดินคิดออกมันได้บ่มีแต่ซ้ำ
เนาะพี่น้องเอ้ยหน้ามันยังก็บ่มีเนาะพี่น้องแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนี่ย
ไข่งัวหลาย
ให้พี่น้องไปแม่เฒ่าไปซื้อข้าว50,000เนาะพี่น้อง เฒ่าเน้ออนุญาตเข้าไปในเฮือนเนาะ เนาะพี่น้องนี่โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ถือว่ามันเฮือนครัวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มันบ่อนคุกคิกคุกกินใส่แม่เฒ่าจะกินหยังตอนแลงบ่มีหยังกิน
มีหยังกิน
บ่มีหยังเลยก็ไม้ไปจะมาเมื่อยังปัวบางมาเมื่อ
โอ้ย อนุญาตเน้อแม่เฒ่าเน้อ
เออ
พี่น้องเปิดไฟก็บ่มีบ่
มี
ป้างกะชอบ
เปิดไฟบ่
นี่เขามันได้เขาเปิด ตามมือขึ้นไป
เนาะพี่น้อง
แต่เราโคตรเนี่ยเปิดไฟเนี่ย
เออผู้ชายประหยัด
เด้ปักเสียมเด้
ปิ้งปลา
ปักเสียมเสียม
อันนี้
เออเสียม
เอออย่างนั้นแหละ
เออ เนาะพี่น้องที่ว่านี่มันบ่อนอยู่บนกินแม่เฒ่าเอ้ยพี่น้อง นี่ล่ะเนาะมีแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง
กินปลาปิ้ง
บ่ฮู้ว่า
กินปลาปิ้ง
แม่เฒ่าว่ากินปลาปิ้งเนาะ
ปิ้ง
บ่ฮู้ว่าตอน
ชื่อปลา
ตอนแรงบ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าสิกินหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เวลา
อนุญาตท้ายได้ติแม่เฒ่าท้ายบ่นี่ได้ติ
ได้ เนี่ยลูกชายมันด้านมันนอนมันท่านมันบ่อยู่ในนี้ไปโลกโลกเป็นแต่มาโลก
พี่น้องเอ้ยในบนนอนเนาะพี่น้อง ว่ามีแต่ซ้ำนี่
อันนี้
ที่ต้นแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่า
ถือว่าทำอิฐก็มีเฮือนเนาะเพิ่นว่า
มีอยู่
ทำอิฐก็มีเฮือน แต่ว่าควายยังก็มีแล้ว
เพื่อนอันมันลูกมัน
ลูกมีหกคนเนาะ
ลักงัวลักควายที่เขายุดบดน่ะ
แล้วลูกลังงัวลักควายไปค่ายเนาะก็ปะแต่เฮือนหน่อยให้แม่เฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง ใช้ปลาปีกแม่เฒ่าใช้
ตาเมื่อกาบาการะเมื่อ
เฮาน่าสักล่วง
นี่มันเสื่อง
โอ้
เสื่องป้ายันในลูกหลาน
โอ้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 
อันมันนอน เฮ้ยมันไหนปันที่มันบ่ซ้อมบ่เสื่องเสมอเสมอไอ้โป
พี่น้องเอ้ยบนแม่เฒ่าอาศัยอยู่แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวลูกหลานมีป้าหมดพี่น้อง
ไม่เท่า
ก็ฮู้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ยินเนาะพี่น้องฮู้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ยิน
ปลาตลอดไอ้ไม่เท่าอัน
อันนี้ปลาปิ้งแม่เฒ่าเป้าให้กินตอนแรกเนาะพี่น้อง เพิ่งปลาปิ้งแม่เฒ่า
นี่แหละ
แม่เฒ่าเบิ่งมีหยังแม่เฒ่า
นี่มันกินนี่มันปลา
โอ้อันนี้มันเสียนนี่มันปลาเนาะ เนาะพี่น้องปลาแม่เฒ่า กินตอนแรกเนาะ
แล้วจะกิน
บ่ลูกบ่กิน
เมื่อไอ้เบอร์ยำมือ
แม่เฒ่า แม่เฒ่า เพื่อแม่เฒ่าอยู่เฮือนทาเด้อลูกจะไปซื้อปองปลามาให้แม่เฒ่าเด้อ
ยัดกี้ก็ไหนคือเปิ้ก็จะทาย
อุ่นก็เปิ้
เนาะ แม่เฒ่าว่าสิให้ เฮากินเนาะพี่น้องแม่เฒ่าว่าสิให้เฮากิน
กูอุ่นปายัดกี้ดิเจเวตบาเตป้องป้าอุ่นปาเต
หูเพิ่นบ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง
อุ่นปาเต
หูเพิ่นบ่ค่อยดี
เวียดมา
ซื้อปองปลาให้แม่เฒ่า
เนาะพี่น้องเฮาสิไปซื้อปองปลา เฮาสิไปซื้อปองปลามาให้แม่เฒ่าเนาะพี่น้อง
ให้กินเข้าเลย
ไปเฮาสิไปซื้อปองปลาเนาะแล้วสิมาหาแม่เฒ่าอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง โอ้ยต้นแม่เฒ่าเนาะอยู่ผู้เดียว
ฮ้อนแอแม่นมุงสังกะสี ซ้ำกรึกเลย
เนาะพี่น้องคือว่าเฮาไปซื้อ เครื่องมาแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อเครื่องเล็กหน่อยโอ้มาโอ้ แม่เฒ่าเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อเป็นทรงเป็นสิ้นเลย
พี่น้องเบิ่ง เฮาไปซื้อเครื่องเลยเดียวเนาะพี่น้องมาแม่เฒ่าเปลี่ยนเครื่อง
นั่ง มอเต้น
แม่เฒ่าเปลี่ยนเสื้อกับสินเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้แม่เฒ่าก็ยังแข็งแรงอยู่ได้เนาะ
แข็งแรงเอาอันนี้70ปลายปี
แม่เฒ่าก็ยังแข็งแรงอยู่
87
ว่าเฮาก็ไปซื้อเครื่องเมื่อกี้ก็เฮาก็บ่มีเนาะพี่น้องคือว่าเฮาก็มีเงิน50 60พันเนาะ คือว่าเฮาช่วยแม่เฒ่าเบื้องต้นก่อน เพราะว่า เฮาอีต้นแม่เฒ่าเนาะพี่น้องโอ้ยแม่เฒ่าอยู่คนเดียวถือว่าเนาะแม่เฒ่ามี เกลือถุงนึง เนาะเกลือแล้วก็ แป้งนัว
ขอบใจเด้
ขอบใจไอ้เน
ขอบใจได้
แล้วก็กับปองปลาเนอะแม่เฒ่าเนอะ ปองปลาถือว่า เนาะปองปลานี่ก็แพ็คนึง เท่าใด55,000เนาะปองปลาก็55,000แป้งนัวก็6,000เนาะพี่น้องถือว่า อันนี้ก็8,000เนาะ
อย่าเลยป้ามาอุ่นนี่ป้า
พี่น้องถือว่าแม่เฒ่าแข็งแรงดีเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าแม่เฒ่าอยู่ตัวคนเดียวเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่เฒ่าไปแบกเขามาเมื่อกี้เขาคิดว่าแม่เฒ่าบ่อยู่เขาสิกลับแล้วเขาสิมาหลบซ่องซั่นพอดีเห็นแม่เฒ่ามาเนาะแม่เฒ่าแก่เสื้อแบกเขามานะพี่น้องเมื่อกี้ถือว่าแข็งแรงดีเนาะ
ป้าโป้
ช่วงนี้เฮาช่วยแม่เฒ่าเบื้องต้นเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่มีเนาะ ก็อันนี้ก็ให้แม่เฒ่ากินตอนแรกนี่เนาะปองปลาหรือเป็นนัวเนาะแม่เฒ่าเนาะ
นายชกช่วยแม่เฒ่า
มีโชคมีลาภเนาะ
อุ่นอาโชคอาลาภทึกเล็กทึกเบอร์เลยเนาะ
ขอให้แม่เฒ่าแข็งแรงเด้อ ขอให้แม่เฒ่าแข็งแรง
ครอบคอ กล้องเลยยาม โปรตานแม่เฒ่าเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอให้แม่เฒ่าแข็งแรงเด้อ
ร่างวางตัวอันเลอะเทอะ หมู่มือจางกันบ้านจานเมืองมือเชียงเปือเชียงมา
เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ
เจ้ามือนาย
ให้แม่เฒ่าแข็งแฮง อยู่ดีมีแฮง อยู่
โพดตานเฒ่าแก่มา
อยู่นำลูกนำหลานไปตลอดแบบนี้แหละ แข็งแฮงไปแบบนี้ตลอดแหละ
รัดเมือเรื่องไปทางชกช่วย โพดตาน แต่ก็ช่างมาบช่างคีนโอ มาบเสมอเสมอคีนเสมอเสมอ
เนาะพี่น้อง แม่เฒ่าแข็งแฮงดีพี่น้อง แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าหูแม่เฒ่าบ่อยากดีเนาะ แต่ว่าพี่น้อง แม่เฒ่าเว้าเก่งเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าแข็งแฮงดีเนาะ เนาะ
อ่อนเราโอเค
อยู่แข่งมะแก้ว อยู่เปื้อน 100 ปี ไม่บ่ฮู้คำลาวจักคำ
ปากคำลาว ปากแต่คำลาว
เข้าใจไอ้เนอะ
เนาะพี่น้อง คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าลูกหลานก็มีเนาะ ถือว่าลูกหลานก็บ่อยู่นำเนาะพี่น้อง ถือว่าห้าหกคน ลูกหลานก็หนีไผหนีมันเนาะ
เจ๊ดังอา ก้อนดังอา โอ้ ดอกกราน
ก็มี หลานก็มี มันขี้ขาน
ถือว่าผัวก็ตายแล้วเนาะ ตายได้หลายปีแล้วเนาะ
บ่ชอบมา บ่ชอบอา โอ้ ชอบ
20 ปลายปี
อันเมื่อรอกก็
เนาะพี่น้อง
คนหนึ่ง
ถือว่าแม่เฒ่าเป็นผู้ซอกข้าวกินเองเนาะแม่เฒ่า
ผู้ใหญ่กินยาหมา ผู้น้อยสองคน
โอ้ จางชอก จาง
ไปเฮ็ดเวียกเกินไปพา คนหนึ่งยัง
คนบ่อยากเฒ่า
มื้อนั้นแม่เฒ่าปะเงิน เพิ่นไปขายสาลีก็ขายได้เงิน 200,000 ปะอัน หลานมันเอาผู้กินยาหมา
โอ้ เนาะพี่น้อง
นุ่มกี้แหละแบบนั้น
มันปะท่งบ่ได้แหละ
มาปะ ปะ ช่วงปะ
มันพันกีบก็
ใส่ เขาคุกสองเทื่อสามเทื่อแหละหลาน
คนใหญ่ พี่น้อง ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังหลานอยู่นำผู้เดียวก็หลานก็โละเลงเนาะพี่น้อง ถือว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็แม่เฒ่าเป็นผู้ซอกหามากิน แล้วก็กินนำแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าเรื่องเงินเรื่องคำก็ปะบ่ได้เนาะแม่เฒ่าว่า ถือว่าแม่เฒ่าได้
ปะอยู่ได้บ่ได้
ครอบครองไปไว้ตลอดเนาะ
บ่ฮอดได้ 10 มื้อเขาลักเงินแม่เฒ่าหั่น 200,000
โอ้ ลูกลักเงินแม่เฒ่า 200,000 เนาะ
มันลูกมันหลาน
หลานเนาะ
หลานแม่
ราช
แล้วก็อีตนแม่เฒ่าสุดเนาะ ถือว่าอยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง
เขาออก เขาออก
ไปนาเขาก็บ่ให้ไปแหละ ไปสร้างเฮ็ดหยังแหละ เมื่อยเขา
ไปจุจุ
ให้แม่เฒ่าอยู่เฮือนเนอะ แม่เฒ่าอยู่เฮือน อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพ
นี่ก็เราอุ่นไปยาตะกลางกันนะยอ
รักษาสุขภาพ บ่ต้องไปโละไปเล่น โอ้
ไปบ่มี
ไปเรียนกิน
เนาะพี่น้อง
ไปเขาก็เอาให้อัน เขาไปลุก
เนาะพี่น้อง เฮาว่าบ่ให้แม่เฒ่าไป แม่เฒ่าว่าบ่ไปก็บ่มีอันกินเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าว่าบ่มีอันกิน ถ้าบ่ไปเนาะ
ปะเพลินก็เด้อ
พี่น้อง แม่เฒ่าก็เว้าเก่งอยู่ แต่ว่าเสียที่แม่เฒ่าบ่เว้าภาษาลาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่เฒ่าเว้าภาษาลาวพี่น้องเข้าใจหลายเนาะ ถือว่าฟังลัดเอาเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮาเบิ่งส่ำนี้ก็ฮู้แล้ว
บังกะมาน บังกะเมือง บังกะเจ้า บังกะนาย
ละลูกสองคนผัวด้วยกันเนาะ ตั้งใจ
ไม่เกิดชอบของกันไหน
มีแต่แม่เนาะ เฮ็ดแม่ลูกแม่เฒ่านี่ ปลาสุก ไปเวียกอะ ไปได้ 10 20 พัน เอาไปซื้อของกินกิน ไปซื้อข้าวกิน 10 20 เนี่ย มักกินเหล้าแด่ลูกมัน อาสุก
เอาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพเฮือน ถ้าเบิ่งสภาพเฮือนก็ยังพอดีอยู่เนาะ บางส่วนเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าในชีวิตแท้ ชีวิตจริงแท้ แม่เฒ่าก็อยู่คนเดียว หากินคนเดียวเนาะพี่น้อง อนุญาตเนาะพี่น้อง อนุญาตเข้าห้องน้ำเนาะ พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำแม่เฒ่าเนาะ อยู่ทางหลังเนาะ อยู่ทางลุ่ม นี่ก็ถือว่าเป็นทางหลังเนาะพี่น้อง ก็พออยู่ได้อยู่สำหรับเฮือนเนาะ แต่ว่าชีวิตจริงแท้มันลำบากเนาะ แม่เฒ่าลำบาก เพราะว่าเพิ่นว่า ลูกหลานบ่อยู่นำเนาะพี่น้อง ลูกหลานบ่อยู่นำ แต่อยู่คนเดียวอาศัยแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปเฮาก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ ก็คือสภาพคือพี่น้องเห็นหั้นแหละ คือพี่น้องได้รับรู้รับฟังเนาะ ถือว่าแม่เฒ่าบ่ได้เว้าภาษาลาวหยังก็อย่าเนาะ แต่ว่าเฮาก็พอเข้าใจอยู่เนาะ เฮาก็พอเข้าใจที่แม่เฒ่าเว้าอยู่เนาะ เพิ่นว่ามีลูกหกคน แต่ว่าลูกก็หนีปะหมดเนาะ ขายงัวขายควายขายเฮือนหนีปะหมด ปะแม่เฒ่าอยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ถือว่าเฮาก็ช่วยเพิ่นบางเบื้องต้นหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็บ่มีหลายเนาะ ถือว่าซื้อปองปลาหั่นแพ็คหนึ่ง เกลือถุงหนึ่ง แล้วก็แป้งนัวถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปเฮาจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีนะ